พี่มั่นใจอันแรกดิอันแรกดิกูมั่นใจกูไปเลยมั่นใจเฮ้ยถูกว่ะเฮ้ย เก้าคนละเก้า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 ไปไปเก้าคนละเก้าไปซ้ายซ้ายเออซ้ายไม่ได้สวยสวยสวยดีดีใส่กรอกไปใส่กรอกไปใส่กรอกไปดีสวยสวยดีใส่กรอกสวยตรงตรงตรงบนบน ว้าวนี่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  ไปไปสวยดีดีหมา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 ดีดี ดีหมาดีอย่าจับอย่าจับอย่าจับเฮ้ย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 เออเอาเว้ย เอาเว้ยไก่ไก่โดดมานี่ไปไหนไก่จะไปไหนมานี่มาอยู่ด้วยกันไก่อยู่ด้วยกันน่ารักเราน่ารักเราน่ารักอยู่ด้วยกันเฮ้ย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 ไก่ไปไหนไก่ไก่ลวกเอ้ยเอ้ยโอ้ยโอ้โหเกือบแล้วกูไก่ใช้สูตรเดินสวนว่าไก่สวนว่า อ่ะกูสวน
จับบัสจับไก่จับไก่
มึง มึงสวนกูโอ้ยเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยอ่ะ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 กูก็จะตกด้วยแต่กูยังรอดอยู่กูยังรอดอยู่กูยังรอดอยู่กูยังรอด
ตกไปแล้วนะไก่ตกไปแล้ว โอ้ยโอ้ยตกเลยเรียบร้อย
มันเวียง
Holy shit Holy shit ยังได้อยู่ไม่ได้ไก่ตกไปแล้วเหรอ
เวียงนะติดกับไม้เลยอ่ะไก่ต้กไปแล้วเมื่อกี้พี่จับมันตก
โอ ยไก่ตก แม่เว้ย
พี่จับมันตกลงไปเลยอ่ะ
อ๋อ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  เออคนสุดท้ายคนสุดท้ายคนสุดท้ายคนโอ๊ยแม่งเฮ้ยคนสุดท้ายลวกมึงลวกมึงลวกมึงนั่นแหละมึงละอ้า อ้าอ้า โอ้ยไอ้เหี้ยดีนะมีคนตกก่อนกู อ่ะมา
จับจับบัส
จับไว้จับไว้จับไว้ก่อกันเฮ้ยก่อก่อกันไว้ก่อก่อกันก่อกันก่อกันไว้ก่อกันไว้ ก่อกันไว้ก่อฮ่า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 ก่อกันไว้ก่อกันไว้เออรักกันไว้เถิดรักกัน รักกันไว้เถิดเฮ้ยฮ่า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 
เรียบร้อยมีคนไปแล้วไปเป็นหมู่แล้ว
รักกันไว้รักกันไว้เอ้ยช่องนี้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 เออจับไว้สวยสวยเฮ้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 ย โดดโดดเอ้ยเอ้ยไอ้ไอ้ โอเค เออเออเออโดดโดดแล้วจับโดดแล้วจับโดดแล้วจับ
ไอ้ล้มยากจัง
ใช่มันจังวะเฮ้ย
โดดแล้วจับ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 
โอ้
โดดแล้วจับ
ล้ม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 
กูแล้ว
ล้มล้มล้ม
กูแล้ว โดดแล้วจับ โดดแล้วจับ ไม่ไม่เฮ้ยโอ้ยโดนสะดุดโอ้ยสะดุดโอ้ยไอ้เหี้ยเหยียบกันสะดุดอ๋อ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 โดนแล้วจับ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 เออเอาเว้ยเอาเว้ยได้อยู่เว้ยได้อยู่เว้ยเออเออ
ยังอยู่
ได้อยู่ได้อยู่
ตกไปแล้ว
ได้อยู่ได้อยู่ได้อยู่แอบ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 
อ่ะตกแล้วเหรอ เหลือได้แล้วกัน
อย่าจับกูเนี่ยกูจับมึงคืนนะเป็นไงฮะจับไม่ไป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  เออ เออจับไว้จับไว้โอ้คือรอดว่ะ พอรีฟลาละลาย
ตกคู่เลยนะ ซูเปอร์แมนนี่แม่ง
เว้ย
เอาวะ
เท่ว่ะ
เอาวะ
ไปเลยบัส
ไปแล้ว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 ไม่อยู่แล้วครับเอามีคนลื่นอ่าละมีสิทธิ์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 ลงดีๆมาดีๆโอ๊ยชนอะไรวะเนี่ยไปไปมีสิทธิ์ซ้ายขวาซ้ายขวาเออมีสิทธิ์แล้วมงมงอยู่กับกูบ้า
เดี๋ยวไม่สนใจใคร
มงอยู่กับกูมงอยู่กับกูมงอยู่กับกู
มันไปแล้วนะ
มงอยู่กับกูมงอยู่กับกูกูกูมงของกูมงของกูมงของกูมง
รู้เต่ามันไปแล้ว
เออสวยมงมงมง มงเอ้ยอย่าสะดุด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 อย่า
ไดโนเสาร์มันขึ้นมาแล้วนะ
มอง
โดนนะ
มอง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 ก็คือเอา
ไม่ได้ไม่ได้
เฮียอะไรวะเนี่ยทำไมกูไม่ได้วะ กูเอาหน้ากระแทกมงกุฎแล้ววะกูเอาหน้ากระแทกมงกุฎทำไมกูไม่ได้มันต้องจับเหรอ เอ้า มันกระโดดแล้วก็กดจับเหรอไอ้เหี้ยก็คือเอากูโถ